ทางไปจุน ข้างหน้ามันจะเป็นโค้ง แต่เมื่อก่อนดอยตรงนี้จิ้งกว่าจิ้งกว่านี่นะ
กิ้งกว่านี่เหรอ
จิ้งกว่า
คือ
มันชันกว่านี้แต่ตอนนี้พอเขาปรับถนนแล้วมัน slope มันไม่ค่อยชันนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นคือวิวสวยๆของทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดนะครับช่วงที่เห็นนั้นคือออกจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับคลิปนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอดอกคำใต้ โดยใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งครับ ทางหลวงเส้นนี้นั้นแยกออกจากถนนพหลโยธินนะครับที่แยกแม่ตำแล้วก็ไปสิ้นสุดที่แยกทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์อำเภอเทิงครับความสำคัญของถนนเส้นนี้ก็เชื่อมโยงครับของประชาชนอำเภอเทิงอำเภอเชียงคำอำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อนๆกำลังร่วมเดินทางอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับคลิปนี้เราเดินทางจากอำเภอเชียงคำไปอำเภอ ดอกคำใต้โดยใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งครับขณะนี้กำลังจะเข้าอำเภอจุนนะครับการเดินทางจากเชียงคำไปดอกคำใต้ก็จะผ่านอำเภอจุนแล้วก็อำเภอดอกคำใต้ครับ สองข้างทางนะครับก็มีต้นไม้เขียวๆให้เราได้รับชมในช่วงนี้นั้นเป็นฤดูฝนครับคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นฤดูทำนาและก็ฤดูข้าวโพดของประชาชนแถวๆอำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้นะครับ คลิปนี้เราก็จะเห็นเขียวๆสองข้างทางยิ่งสวยนะครับแต่ว่ากล้องเราไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้ถ่ายให้ดูเฉพาะข้างหน้าเท่านั้นนะครับ แต่สองข้างทางนั้นเขียวด้วยข้าวโพดแล้วก็เขียวด้วย ต้นไม้นานาชนิดนะครับทิวทัศน์ก็สวยงามถนนสองช่องจราจรครับมีระยะทางทั้งสิ้นหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับโดยเริ่มต้นจากแยกแม่ตำสิ้นสุดที่ แยกถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์อำเภอเทิงนะครับรวมระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตรพอดิบพอดีครับ ช่วงนี้นะครับเรากำลังจะเข้าที่อำเภอจุนถนนช่วงนี้นั้นมีรอยประค่อนข้างเยอะหน่อยถนนไม่ค่อยดีนะครับในช่วงนี้ ถ้าเราใช้ความเร็ว อาจจะทำให้รถเหินได้นะครับถ้าเรามาแบบเร็วๆนะครับ ช่วง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรก่อนจะเข้าอำเภอจุนนะครับเป็นช่วงที่ถนนนั้นไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับความยาวของถนนเส้นนี้นะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนั้นอยู่ที่ อำเภอเทิงถึงสะแหลงนะครับสิบสองกิโลเมตรจากสะแหลงถึงบ้านน้ำแวนสิบเก้ากิโลเมตรครับจากนั้นครับจากน้ำแวนจนถึงบ้านใหม่อำเภอจุน ระยะทางสี่สิบกิโลเมตรแล้วก็จากบ้านใหม่จนถึงแยกแม่ตำดอกคำใต้จังหวัดพะเยานั้นยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ตัวอำเภอจุน อำเภอจุนก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพะเยา นอกจากจะได้รับชมถนนแล้วนะครับเราได้รับรับชม ตัวอำเภอจุนอีกด้วยนะครับในคลิปนี้ เข้ามาก็เห็นไฟแดงแสดงว่าเราเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ขวามือเมื่อสักครู่คือสถานีตำรวจอำเภอจุนนะครับ ก็มุ่งหน้าไปตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเดินทางไปที่ดอกคำใต้ ประชาชนชาวอำเภอเทิงเชียงคำอำเภอจุนถ้าจะเข้าอำเภอเมืองพะเยาก็ใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักนะครับ จากเทิงถึงเชียงคำเป็นสี่ช่องจราจรนะครับแต่จากเชียงคำ ถึงจุน ก็เป็นสองช่องจราจรอย่างที่เราเห็นนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็สามารถไปเทิงได้เหมือนกันนะครับแต่เลี้ยวขวาเนี่ย โทษทีครับถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปปงนะครับแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ดอกคำใต้ นะครับ ยังอยู่ในเขตอำเภอจุนนะครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นผ่ากลางเมืองอำเภอก็จะมีธนาคารให้เราเห็นนะครับมีบริษัทไทยประกันชีวิตอยู่ขวามือของท่าน ตรงไปก็เป็นเงินติดล้อซ้ายมือเป็นกสิกรแล้วก็ออมสิน ส่วน กรุงไทยหรือว่ากรุงศรีนั้นก็อยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับกรุงไทยกับกรุงศรีอยู่อีกซอยหนึ่งจะไม่เห็นในคลิปนี้นะครับ เนี่ยครับก็สิ้นสุดตัวอำเภอแล้วประมาณนี้ครับ ข้างทางก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเยอะนะครับเส้นหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง วิวสองข้างทางสวยมากโดยเฉพาะฝั่งซ้ายถ้าเราเดินทางจากจุนไป ดอกคำใต้นะครับวิวฝั่งซ้ายจะสวยมากสวยด้วย ภูเขาสวยด้วยไร่ข้าวโพดแล้วก็สวยด้วยทิวเขาที่สลับซับซ้อนไปมาครับ
จนแถวนี้ก็จะมีนกนกยูง
นกยูงอยู่ตรงไหนครับ
จุดที่เขาเลี้ยงอยู่แถว ด่านตรงที่โผล่มาจากเส้นนู้นนะครับที่พี่มาจากเทิงอ่ะ
เลี้ยงนกยูงเนี่ย
ครับ
เขากำลังจะขยายต่อ
ใช่ครับ
เป็นสี่ เลน
อ่าเป็นสีเลนด้วยช่วงนี้แล้วก็ จะมีเส้นทางตัด จากตรงนี้
ไปที่
ไปเทิงครับ ไปเทิงที่เขาวางแท่นไว้ข้างบนเนี่ยเวลาพี่ออกเทิงมาเชียงคำใช่ไหม
ไปเทิง อ่า
มันจะมีแท่นหนึ่งที่อยู่ข้างบนอ่ะ
เธอก็กำลังตัดถนนใหม่ด้วยกันนะ นี่มากเนี่ยตัดนี่มัน
ใช่ครับ เนี่ยมันจะตัดยาวไปโน่นเลยไปโผล่เทิง
โอ้ยเส้นนี้ไปเชียงรายเนี่ยวิวสวยเนี่ยอ๋อตรงนี้เอง
ใช่ครับ ไปโผล่เทิง
เทิงไปเชียงรายต่อ
แล้วเทิงก็จะไปทางนู้นต่อครับไปทาง สามเหลี่ยมทองคำอ่ะอีกหน่อยมันก็จะ
สามเหลี่ยมทองคำ
ผ่านการนำเข้าสินค้าหรืออะไรต่างๆมาทางนู้นเลย
เส้นใหม่เลยนะ
เป็นเส้นทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ย
ถนนตัดใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
ออกจากอำเภอจุนมาได้สักครู่นะครับก็จะเห็นว่าเขามีงานก่อสร้างขยายช่องจราจรจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับเลยช่วงที่เขาขยายมาก็จะเป็นต้นไม้อยู่สองข้างทางร่มรื่นนะครับเป็นต้นสัก สลับกับต้นขี้เหล็กบ้างนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สวยมากๆเหมือนกันของถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับ เรามาพูดถึง ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งในเรื่องของความสำคัญในด้านเศรษฐกิจเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกรมทางหลวงนะครับได้ขยายช่องจราจร ของถนนเส้นนี้นะครับจากสองเป็นสี่ช่องจราจร ช่วงอำเภอเทิง ถึงอำเภอเชียงคำนะครับเนื่องจากถนนเส้นนี้นั้นในอนาคตจะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่รองรับเศรษฐกิจ อาร์ ที เอ เชื่อมโยงการคมนาคมกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ โดยนายสราวุธทรงวิไลนะครับอธิบดีกรมทางหลวงเชื่อว่าการขยายช่องจราจรดังกล่าวนั้นนะครับจะช่วยรองรับปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับนับเป็นสายที่มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นทางหลวงในการเดินทางสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่เชียงของห้วยทรายนะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยังเส้นทาง อาร์ ที เอ ทางหลวงนานาชาติที่เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งระหว่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีนและ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศไทยเข้าด้วยกันนะครับหาก ถนนเส้นนี้นะครับได้รับการขยายเป็นสี่เลนทั้งหมด ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีความสำคัญ ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่แหล่งผลิตสินค้าทั้งภาคเกษตร ภาคขนส่งสินค้าและภาคท่องเที่ยว และการลงทุนแถบชายแดนพร้อมรองรับ การเปิดเส้นทาง อาร์ ที เอ เชื่อมโยง โครงการสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจไทยลาวจีนและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าทั้งการขนส่งระหว่างประเทศข้ามพรมแดนให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแล้วกรมทางหลวงนั้นยังสร้างถนนใหม่นะครับ จากเส้นทางเทิงนะครับไปนู่นนะครับ ไปเชียงรายเป็นขนาดสี่ช่องจราจรซึ่งกำลังสร้างโดยสร้างขึ้นใหม่ๆเลยนะครับตัดใหม่เลย ขณะนี้ก็ ผมคาดคะเนด้วยสายตาน่าจะเสร็จไปกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกไม่นานเกินรอน่าจะเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆชาวพะเยาเชียงรายอาจจะได้ใช้ถนนสายตัดใหม่ที่ กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับ กลับมาที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่ร่มรื่นและก็สวยงามนะครับสองข้างทางนั้นมีต้นสัก สูงอยู่ ทั้งสองฝั่งถ้ามีการขยายช่องจราจรขึ้นมาก็อาจจำเป็นจะต้องย้ายต้นไม้เหล่านี้ไปไว้ที่อื่นหรือไม่ก็ อาจจะกลายเป็นฟืนได้นะครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆของคลิปนี้แล้วครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมผม UPDATE ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง สายเทิงนะครับเชียงคำจุนดอกคำใต้แล้วก็พะเยาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ช่วงนี้นั้น พื้นถนนเรียบนะครับ สามารถที่จะทำความเร็วได้หากถนนโล่ง แต่มันก็จะมีรถสวนมาตลอดเนื่องจากเป็นสองช่องจราจรเท่านั้นนะครับ ทิวทัศน์สองข้างทาง เขียวขจีนะครับถ้าช่วงไหนไม่มีต้นไม้บังก็จะเห็นภูเขา ที่ สวยงามนะครับ ความเร็วช่วงนี้ใช้ได้แค่หกสิบกิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง ถ้าใช้เกินนี้ก็แสดงว่าฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ ระหว่างทางก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับชมต้นไม้ชมความร่มรื่นนะครับ สวยงามไปอีกแบบ ผมก็นั่งคุยกับเพื่อนนะครับว่าเส้นนี้นั้นคล้ายๆกับเส้นที่จาก สกลนครไปที่บึงกาฬ สายบึงกาฬนครพนมนะครับที่มีอุโมงค์ต้นไม้แต่ตอนนี้สายนั้นนั้น ได้ขยายช่องจราจรนะครับอุโมงค์ต้นไม้บางช่วงก็หายไปนะครับเพราะว่าจากสองเป็นสี่เลนอุโมงค์ต้นไม้ที่ด้านบนมันจะโน้มเข้าหากันก็โน้มเข้าหากันไม่ได้เพราะว่าถนนมันกว้างขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ความสะดวกสบายในด้านการขนส่งเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับถ้าไม่มีรถสวนอุบัติเหตุก็จะน้อยลง ไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิป UPDATE ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสายเทิง แม่ตำนะครับ หรือว่าถนนพิสารนะครับ ท้ายนี้ ก็จะทิ้งไปด้วยบรรยากาศการเดินทาง ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รับชมสวัสดีครับ